มาถึงบทเพลงสุดท้ายนะครับ
ของค่ำคืนนี้
ความคืนนี้ยังมี
เดินดาว
เพลงอะไร
เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ที่เมานอนตาย
อยู่ในห้องพัก อ่ะเพลงเก่าๆ
กลัวทุกอย่างทำไมจากกันเร็วเกินไป
เดี๋ยวอ้วก ลองอ้วกไว้กันเหรอ วันนั้นดูคลิปแล้วออฟออฟพี่ดูใน YouTube นะวันวันคอนเสิร์ต เอ เอฟ เจ็ด อ่ะ ออฟหันมามองพี่แล้วยิ้ม
ยิ้ม
ที่ว่างก็ได้
เอาหันมาหันมายิ้มให้ผิดเหรอพี่
ไม่ผิดไม่ผิดครับ
เฮ้ย
เพลงลอยกระทงไหมครับ
ก่อนที่จะถึงเพลงสุดท้ายนะครับพี่ตุ้ยมีอะไรอยากจะบอกครับ
ครับ
ครับผมอันนี้คือโดนโยนขี้มานะฮะ คือสรุปง่ายๆเลยนะฮะวันวันพรุ่งนี้ทั้งหมดนะฮะกิจกรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะฮะไม่อยากให้แบ่งบ้านกันนะฮะอยากให้รวมบ้านกันนะฮะกับทุกๆบ้านทั้งหกบ้านด้วยกันนะฮะ
โดนโพย
รัก
รวมกันเราทำได้
ใช่ฮะแยกกัน
Together we can
แต่เราอย่า The Wicked Thing กำจัดจุดอ่อน
แยกกันอะไร
แยกกันเราอยู่
รวมกันเรา
เราเฮ้ยผิดดีกว่าแยกกันเราตายรวมกันเรา
เฮ้ย เนี่ย
รวมกันเรารวมกันเราหมู่
อยู่ เอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้ทำกิจกรรมร่วมกันทุกๆบ้านแล้วกันนะฮะรักกันนะฮะกับทำด้วยกันทุกๆคนแล้วกันนะฮะทำร่วมกันนะฮะเริ่มจากคืนนี้ไปทำร่วมกันก่อนเลยก็ได้
เฮ้ยบ้า
นะฮะ
ทำอะไร
ใครอยู่ห้องอะไรก็บอกห้องกันแล้วกันนะฮะ
ตุ้ยกับพี่ใช่ไหม
อ่ะทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้เลยแล้วกันฮะ
กีตาร์เรียนส่งตรงมาจากเกาหลี ซอยยองยอง
เปลี่ยนวันที่เลยผ่านรักคงมั่น เราไม่เคยห่างเคียงคู่ชิดใกล้ทุก เวลา ยอมทิ้งความฝันยอมทุกๆอย่างให้ กันและกัน เพียงได้เคียงข้างเพียงได้ร่วมทางโอ้ รักนิรันดร์ ก่อนเคย ว่ารักต้องอยู่ ด้วยกันตลอด ได้รู้ความจริง หากเคียงชิดใจ เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉัน อาจรักทำร้ายตัวเอง มีใครต้องลงลงเจ็บ ด้วยกัน ให้รักมันสายลมผ่านระหว่างเรา แต่ที่ว่างตรงกลางไว้คอย ให้เธอได้ตามหาฝัน ของเธอ เรียนรู้รักอย่างรู้คุณค่า ฝันไม่ไกล บินไปตามทางหาตะวันที่ ฉันต้องการไม่มีฉุดรั้งไม่มีดึงดันเรา เข้าใจ รักที่แสนหวานรักที่ไม่เปลี่ยนเคียงคู่กัน ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริง หากเพียงที่ไกล แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉัน หากรักทำร้ายตัวเอง มีฝันต้องลงลงเจ็บ ด้วยกัน ให้รักสายลมผ่านระหว่างเรา ที่ว่างตรงกลางไว้คอย ให้เธอได้ตามหาฝัน ห่างไกล เราก็จะ เปลี่ยนเป็นพลัง เคียงชิดใกล้ ที่ว่างตรงกลางไว้คอย เพื่อให้เราได้ถึงดังฝัน ร่วมกัน
เดินทางกลับห้องโดยสวัสดิภาพ
เดี๋ยวก่อนครับประชาสัมพันธ์นิดนึงใครยังไม่ได้เสื้อบ้างครับ ยกมือนิดนึง แสดงความเสียใจให้ด้วยเสื้อหมดแล้ว
ศิลปินไม่เกี่ยว
โกหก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 เดี๋ยวยังไงออกไปแล้วรับเสื้อกับน้องได้เลยนะครับกับพอหน้าห้องพรุ่งนี้ จะเล่นไปไหนอ่ะเย็นเย็น
วายวาย
ไม่ดีนะ ทำไมว่าพี่เน่งอ่ะพี่เน่งน้อยมาก
เจอเป็นเราใจนั้น เก็บน้ำตาไปหาพบเธอ
อ่า
เจอที่ไรก็ไปละเมอ
เสียภาพพจน์มากเลยอ่ะ ไม่เอาแล้วเสียภาพพจน์ อุตส่าห์เบสมาตั้งนานมาทางนี้ เดี๋ยวลงแล้วนะ พรุ่งนี้เจ็ดแปดเก้านะครับสิบโมง